วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มไก่กันนะคะ มาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใส่เครื่องที่เตรียมลงไว้ค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาหอมแดงกับกระเทียมนะคะ ไปจี่นะคะ ไปจี่ไฟนะคะ ให้เพื่อเพิ่มความหอมนะคะนะเสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างนะคะ ได้แล้วเอามาใส่หม้อเลยค่ะ รอให้หม้อเดือดนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนสักครู่ค่ะ หม้อเดือดแล้วใส่ไก่ลงไปเลย ตามด้วยคนอร์ต้มยำค่ะ ปิดฝารอหม้อเดือด หม้อเดือดแล้วนะคะ เราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ผงนัว เกลือค่ะ ตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วนะคะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะ แล้วปิดท้ายด้วยผักชีนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ว่าตอนต้นคลิปไม่ใส่มะขามเปียกไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ